ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานคอนเสิร์ตแสงดาวแห่งศรัทธาคะ
ก็เป็นเกียรตินะครับว่า ได้มาร่วมงานนี้
แค่นี้ โอเค อ่าข้อสองนะคะ ท่านคิดว่าความดีของคุณหมอสงวนเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดจิตอาสาอย่างไรคะ
ผมเองไม่ไม่ไม่ได้รู้จักกับคุณหมอสงวนเป็นการส่วนตัว แต่รู้จักจากงานของท่านนะ ไอ้จากการรู้จักงานจากงานของท่านเนี่ยผมคิดว่า ตรงนี้แหละสิ่งที่คุณหมอสงวนทำเนี่ยทำด้วยความจริงใจ แล้วก็ทำด้วยความรู้สึกของ ส่วนรวมนะแล้วเท่าที่เราดูการทำงานของหมอคุณหมอสงวนเนี่ย สิ่งที่ท่านเผชิญเนี่ย ท่านเห็นกับส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวในขณะที่ท่านป่วยเจ็บไข้อะไรท่านก็ยังต่อสู้ เรื่องของ เอ่อ เรียกว่าอะไรสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือเรื่องของหลักประกันสังคม ในเรื่องการรักษาพยาบาลของประชาชน ผมคิดว่า เวลามันมีคนดีคนหนึ่งขึ้นมาในสังคมเนี่ย เหมือนกับ อังกฤษเขามีโรบินฮูดนะ ของวิลเลียมเทลของ ประเทศอะไรผมลืมแล้วคุณหมอสงวนเนี่ย จะบอกว่าเราไปเทียบขนาดนั้นได้ไหมแต่ผมว่าในสังคมไทยขนาดนี้ เราเทียบได้นะครับเรามีคนดีที่กล้าขึ้นมาต่อสู้เห็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวผมว่า แรงบันดาลใจอันเนี้ย สิ่งที่คุณหมอสงวนทำนั่นแหละอาจจะคือคนที่ศึกษาจิตใจศึกษางานของคุณหมอสงวน ก็จะได้รับแรงบันดาลใจนี้ไป